แม่ใบไประบอแม่ใบมาแม่ใบแม่ใบ มาทานข้าว มาเป็นข้าวดอกอาหารเช้า มาทาน อาหารเช้ากับอัน ลูก อันนี้ก็จะเป็น ไข่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะทำการแบ่ง ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน อืม อร่อยค่ะอร่อยเอามามา มาเจว่ามา แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อนนั่นแน่ คารม คารมเจว่า แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน Eating with me my brother ตอนชาย ขอบใจหลายๆเด้อเจ้าว่าเด้อ อร่อยไหมครับ มูฮามูฮา อร่อยครับ กาแฟต้องมานะใช่ใช่นี่ไง มามา จะเอาไหมเดี๋ยวพี่ชงให้กินสักแก้ว เดี๋ยวพี่ชงให้สักแก้วเอาป่ะ อืม เรียกพี่เฉยเลยไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่เนาะ น่าทานไหมอาหารเช้าของพี่เห็นไหมอืม แล้วยังมีแยมด้วยอืม แล้วก็เนย แล้วก็ยังมี มีชีสด้วย อร่อยครับอร่อยมูฮา อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากมา ไอ้แดงมาไอ้แดงมาแต่แซ่บแท้ไอ้อืม แซ่บไอ้แซ่บ อืมแอร์ ตัวแทนน้องยูยี่ ติดตามครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแอร์ขอบคุณมากๆเลย ตัวแทนน้องยูยี่เนาะ มา ไอ้แดงไอ้แดงมาเจ้ากินข้าวเช้ายังไอ้แดง โอ้ย อืม จะเห็นใบแดง เบคอนทอดบักหลายมั้ง ขนมปังสองก้อนไอ้แดงมื้อนี้ ปาดแล้วก้อนหนึ่ง ขนมปังสองก้อนก็จะมีสี่สี่แผ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราจะต้องปาดหั่นครึ่ง อืม